สวัสดีครับผม John Paopeng จาก J Migration Team นะครับ คลิปนี้เราก็จะพูดกันในเรื่องของ Protection Visa นะครับหรือว่าวีซ่าสำหรับผู้ลี้ภัยนะครับ เราจะมาดูกันว่าวีซ่าสำหรับผู้ลี้ภัยหรือว่า Protection Visa เนี่ย มันใช้ได้กับคนไทยจริงไหมมันเหมาะกับคนไทยไหมนะครับ อย่างอื่นเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า Protection Visa หรือว่าวีซ่าสำหรับผู้ลี้ภัยเนี่ยมันคืออะไรเนาะ อย่างแรกเลยคือชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าวีซ่าสำหรับผู้ลี้ภัยเราก็ต้องดูด้วยว่าเมืองไทยเราเนี่ย เป็นประเทศที่มีสงครามไหมอ่าฮะ ดังนั้นนะครับคือจะมีคนไทยโดยเฉพาะพวกที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่วีซ่าขาดคนที่ไม่มีวีซ่าส่วนมากก็จะไปขอเป็น Protection Visa กันเพราะว่ามันสามารถขอได้นะขอได้อยู่แล้วครับแต่ว่า วีซ่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราคิดว่าวีซ่าคงไม่น่าจะผ่านเพราะว่า เมืองไทยหนึ่งเมืองไทยไม่ใช่ประเทศที่มีสงคราม แล้วก็ จู่ๆเราจะมาทำเรื่องลี้ภัยหรือว่าทำเรื่องของ Protection Visa เนี่ยมันต้องมีเหตุผลในลักษณะที่ว่า เราประมาณว่าชีวิตเราจะถูกคุกคามด้วยความหวาดกลัวหรือว่าเราไม่สามารถที่จะเดินทางกลับไปเมืองไทยได้มันจะมีอันตรายต่อชีวิตเราอะไรประมาณนี้ ดังนั้นนะครับพวก Protection Visa เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับ คนที่หนีภัยสงครามมาหรือว่าประเทศเขามีความเดือดร้อนในเรื่องของ conflict อย่างพวก Middle East อะไรประมาณนี้พวกนี้จะทำได้แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นคนไทยเรานะครับก็คืออยากจะให้ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจกันด้วยนิดนึงเพราะว่าบางทีเพื่อนก็แนะนำว่าเฮ้ย you ถ้าเผื่อ you ไม่มีวีซ่าใช่ไหม you วีซ่าขาดใช่ไหม overstay ใช่ไหมหรือว่าอะไรยังไงก็ตามแต่ ไปสมัคร Protection Visa เลยได้แน่นอนอะไรประมาณนี้ สมัคร Protection Visa จะได้มาเป็นแค่ Bridging Visa นะครับพอถึงเวลาที่ Case Officer เขาจะ พิจารณาว่าเคสของเราเนี่ยควรวีซ่าเราควรจะผ่านไหมเราเป็นผู้ลี้ภัยจริงหรือเปล่าถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยเรื่องเราก็ไม่ผ่านอยู่ดีแล้วเราก็มันจะทำให้มันมีปัญหาตามมาภายหลังก็คือเหมือนว่าเฮ้ยยูแบบว่า มาเคลมอะไรโดยที่เคลมอะไรผิดๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าเมืองไทยเองมันก็ไม่มีภัยสงครามนอกจากว่า จะเป็นภัยทาง พวกที่ลี้ภัยทางด้านการเมืองถ้าเผื่อสำหรับคนที่ลี้ภัยทางด้านการเมืองนี่ก็ต้องเป็นแบบว่า อาจจะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่เมืองไทยแล้วก็ มีคอนฟ lict กับผู้มีอิทธิพลหรือว่ากับรัฐบาลไทยปัจจุบันคิดว่าถ้าเผื่อกลับไปที่ประเทศไทยจะโดนฆ่าโดนประหารชีวิตหรือว่าโดนอะไรก็ตามแต่อะไรประมาณนี้แบบนั้นน่ะโอเคแต่ว่าก็ต้องหาเหตุผลมา support ต้องหาหลักฐานมาอ้างอิงด้วยไม่ใช่จู่ๆจะมาเคลม จะมาเคลมว่าเป็นผู้ลี้ภัยอะไรประมาณนี้หรือบางคนก็บอกว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เราเคลมได้ไหมว่าเราเป็นหนี้ที่เมืองไทยถ้าเผื่อเรากลับไปแล้วใครจะมาทวงหนี้ อาจจะมีอันตรายต่อชีวิตอะไรประมาณนี้ ของแบบนั้นคือมันเคลมไม่ได้นะครับคือมันไม่มีหลักฐานมาโชว์แล้วก็มันไม่ใช่เป็นภัยอะไรเกี่ยวกับชีวิตคือมันไม่เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับพวกการเมืองไม่เกี่ยวกับสงครามอะไรประมาณนี้ ดังนั้นคืออยากจะให้ทุกคนลองใช้วิจารณญาณกันนิดนึงนะครับในการที่จะขอ Protection Visa นะครับเดี๋ยววันนี้เราคงพูดกันแค่นี้นะครับก็คือเป็นอะไรที่ สั้นๆใจความมันก็มีอยู่แค่ว่าเมืองไทยเราไม่มีสงครามไม่มีปัญหาทางด้าน จะบอกว่าไม่มีปัญหาทางด้านการเมืองไม่ขอพูดเรื่องการเมืองแล้วกันเพียงแต่ว่าคือมันไม่มีสงครามอ่ะคือปัญหาด้านการเมืองมันมีเล็กน้อย a little bit แค่นี้เองอะไรประมาณนี้คงไม่ถึงขนาดต้องมาลี้ภัยมั้งนอกจากว่าอยู่จะเป็นพวกหัวหน้าพรรคหรือว่า ใครก็ตามแต่ที่กลัวโดนตำรวจจับโดน police หรือว่าโดนทหารจับไปแล้วก็ อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในชั้นศาลหรือว่ามีอันตรายต่อชีวิตอะไรประมาณนี้ถ้าเผื่อเป็นแบบนั้นก็คือทำเรื่องขอลี้ภัยได้แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นแบบว่า ตาสีตาสาตามีตามาคน normal person ใช้ชีวิตทั่วๆไปอะไรประมาณนี้ Protection Visa ไม่ใช่คำตอบแล้วก็วีซ่าลี้ภัยไม่ใช่คำตอบนะครับเนาะก็อยากให้ทุกคนศึกษา ให้รู้เท่าทันอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆอย่าตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะครับเดี๋ยววันนี้เรา คงมีข้อมูลแค่นี้นะครับเล็กๆน้อยๆมาแชร์กับทุกคนถ้าเผื่อคิดว่าคลิปเรามีประโยชน์ ต่อตัวเองแล้วก็สังคมในวงกว้างอะไรประมาณนี้เราก็ฝากช่วยแชร์คลิปของเราไป เยอะๆให้แชร์ไปวนๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ